สมัยก่อนเนี่ยเราสามารถที่จะกลับมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่เมืองไทยได้แทบจะทุกเดือน แต่พอเจอสถานการณ์โควิดครับเราไม่สามารถกลับมาได้ ประกอบกับการที่ทางสำนักงานใหญ่นะครับแล้วก็ท่าน CEO คนก่อนเนี่ย เกิดการชักชวนว่าอยากจะให้กลับมาดูแลพลังตัวแทนของ AIA ประเทศไทย ก็เลยปรึกษากับครอบครัวว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะถึงเวลาแล้วหลังจาก 17 ปีที่เราจะต้องกลับมาเมืองไทย เพื่อมาอยู่ใกล้ที่บ้านมากขึ้น ใกล้คุณพ่อคุณแม่มากขึ้น เพราะเราก็ไม่รู้ว่าโควิดจะจบเมื่อไหร่ณเวลานั้น ความท้าทายของการมาดูแลพลังตัวแทน การสร้างการเจริญเติบโตให้กับ AIA ประเทศไทย ซึ่งต้องถือว่าเป็นตลาดใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งเป็น top 3 อันดับแรกของ AIA Group เลยเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นความท้าทาย แล้วก็ตัดสินใจมา กลับมาเป็น มาดูแลเป็น CAO ของ AIA ประเทศไทยนะครับ ผมว่าดิจิทัลเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ผมจะพยายามสร้างความเข้าใจกับพลังตัวแทนตลอดว่า Digital Disruption มาแล้วและมาแน่และจะมาต่อไป แต่การทำงานของเรานะครับในการเอาดิจิทัลมาใช้กับพลังตัวแทนค่อนข้างชัดเจนว่าเราเอามาใช้เพื่อทำให้พลังตัวแทนของเราเนี่ยมีการทำงาน มีการบริการลูกค้าที่ดีและมีประสิทธิภาพที่รวดเร็วยิ่งขึ้น ตอบโจทย์มากขึ้น personalize คือเป็นปัจเจกบุคคลมากขึ้นในอนาคต แต่ไม่ได้นำมาแทนตัวแทน อันนี้ ชัดเจน เรากำลังจะมีแอปพลิเคชันตัวใหม่สำหรับพลังตัวแทน ลักษณะของแอปพลิเคชันตัวนี้มันจะรวมทุกสิ่งอย่างไว้ด้วยกัน อย่างครบวงจร ปีที่แล้วเรามีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า iSign ซึ่งทำให้การขายของพลังตัวแทนของเราเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างไม่สะดุดเลยในช่วงโควิดนะ ในอนาคตนี้เนี่ยเราอยากจะทำให้มันง่ายกว่านั้นอีก คือจับรวมทุกอย่างไม่ใช่แค่เรื่องแอปพลิเคชัน iSign ซึ่งใช้ในการขาย เรื่องของการสร้างตัวแทนใหม่อย่าง iRecruit นะครับหรือ iAcademy ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการฝึกอบรมนะฮะทุกอย่างเนี่ยเราจะจับมารวมกันอยู่ที่เดียวเพื่อให้มันง่ายกับพลังตัวแทน เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะบริการลูกค้า แนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าเนี่ยได้อย่างครบวงจรแล้วก็สะดวกรวดเร็ว คราวนี้เนี่ยใน step ต่อไปหลังจากที่เราจับเข้ามารวมแล้วเนี่ยเราก็มองครับว่าเราจะเอา AI หรือเข้ามาช่วยทำให้การทำงานของแอปพลิเคชันตัวนี้มันสอดคล้อง มันนำข้อมูลของตัวลูกค้า แล้วก็ข้อมูลการทำงานของเราตัวแทนเนี่ยมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้การบริการหรือการแนะนำผลิตภัณฑ์ของลูกค้าเนี่ยเป็นไปตามคอนเซปต์ที่เราเรียกว่า personalize แนะนำตามความต้องการของแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกัน ตอนนี้เรามีพลังตัวแทนทั่วประเทศอยู่ 50,000 ร่วม 50,000 กว่าท่านครับ FA หรือ Financial Advisor ของเราเนี่ยนะครับก็เป็นกลยุทธ์ต้องบอกว่าเป็นกลยุทธ์หลัก ในการสร้างพลังตัวแทนนะครับเพราะว่า FA ของเราเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยในจำนวนตัวแทนทั้งหมดเนี่ยเรามีแล้วเนี่ยนะครับที่เป็น FA ถึง 7,000 ท่าน แนวโน้มเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลย คนที่เข้ามาเป็น FA เนี่ยมีผลผลิตมากกว่าตัวแทนแบบที่เขาไม่ได้เข้ามา FA เนี่ยหลายเท่าด้วยกัน อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยประสบการณ์ ด้วยการศึกษาด้วยประสบการณ์ด้วยความรู้แล้วก็ความตั้งใจ เนื่องจากว่าการเข้ามาเป็น FA นั่นหมายถึงเราทำงานแบบเต็มเวลา เราก็จะทุ่มเทกับตรงนั้นอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าการเรียนรู้นะครับของ FA เนี่ยหรือ Financial Advisor เนี่ยจะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว สร้างผลผลิตอย่างรวดเร็ว สามารถพิชิตเป้าหมายไม่ว่าจะเป็น MDRT COT TOT รวดเร็วกว่าตัวแทนที่เข้ามาใน track หรือแบบอื่นอย่างมาก ๆ แล้วก็นอกจากนั้นเอง FA เนี่ยหลาย ๆ ท่านเนี่ยวางเป้าหมายตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลยว่าจะก้าวขึ้นเป็นผู้บริหาร ซึ่งตรงกับโจทย์ที่เราต้องการจะสร้าง วันนี้ครับเราไม่ได้ตั้งใจจะสร้างแค่ พลังตัวแทนหรือที่ปรึกษาทางด้านประกันชีวิตการเงินและสุขภาพ สิ่งที่เราต้องการมุ่งเน้นและก็สร้างเนี่ยก็คือผู้บริหารรุ่นใหม่ นะครับ อันนี้เป็นโจทย์ที่สำคัญของเรา ซึ่ง FA เนี่ยก็เป็น แคนดิเดตหรือเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญเลยในการสร้างผู้บริหารหน่วยรุ่นใหม่ คือตัวแทนเก่าที่อยู่ในระบบที่ไม่ใช่เป็น FA ก็ยังเป็นกำลังหลักของเราที่สำคัญ แต่ในอนาคตที่เราก้าวไปเนี่ยนะครับก็คงจะต้องเป็น FA เป็นหลัก ถ้าเรามองย้อนกลับนะครับใน เทรนด์ของอุตสาหกรรมประกันชีวิตในประเทศไทย และโดยเฉพาะถ้าเราโฟกัสไปในส่วนของพลังตัวแทน จะเห็นว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจำนวนตัวแทนเนี่ย ลดลง แต่ว่าคุณภาพ แล้วก็ผลผลิตรวมถึงรายได้เฉลี่ยต่อคนเพิ่มขึ้น นะครับ มันเห็นว่าทรงนี้เนี่ยเป็นทรงที่กำลังเป็นเทรนด์ในอนาคต จำนวนตัวแทนอาจจะไม่ได้โตมากขึ้นมากมายสักเท่าไหร่ แต่ในช่วงของคนที่เข้ามาในอุตสาหกรรมนี้ แล้วมองว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพสุดท้าย มองว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เขาสามารถจะสร้างอนาคตได้ แล้วก็อาจจะส่งต่อถึงลูกถึงหลานได้ จะเห็นภาพนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งค่อนข้างใกล้เคียงกับประเทศที่ผมเคยอยู่นะครับ คือฮ่องกง กลยุทธ์ของเราเนี่ยก็คือการขยายอย่างต่อเนื่อง แต่เราก็เลือกพื้นที่ที่เหมาะสม โดยที่เราดูจากพื้นที่ว่าตลาดไหนเนี่ยเรามีสำนักงานตัวแทนมากหรือน้อยแค่ไหนครับ แล้วก็ต้องดูความต้องการของลูกค้าดูความต้องการของพลังตัวแทนด้วยที่จะไปเปิดสำนักงานว่าพร้อมไหม ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 487 สำนักงานครับสำคัญมาก บางคนเนี่ยอาจจะตั้งใจอยากจะเปิดนะครับสำนักงานเราต้องดูความพร้อม นะครับ ดูว่า 1 ตลาดพร้อมไหมนะครับ คนในพื้นที่พร้อมไหม แล้วก็ตัวเจ้าของสำนักงานเนี่ยพร้อมไหมนะครับ เพราะว่าเรามองว่าถ้าเข้าไปเปิดแล้วเราอยากให้มันยั่งยืนอยู่ได้ทำได้ แล้วก็เป็นที่พึ่งของคนในพื้นที่ในการดูแลเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ ชีวิตของเขา เรามองว่าสำนักงานตัวแทนเนี่ยเป็นเหมือนกับจุดที่เข้าไปเป็นศูนย์กลางในการดูแลให้บริการลูกค้าในพื้นที่นั้น เป็นสำนักงานที่ใช้โอกาสในการสร้างกิจกรรม ในการฝึกอบรม ในการทำให้คนในพื้นที่เนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประกันชีวิต เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน แล้วก็สุขภาพ ซึ่งถือว่าเป็นภารกิจสำคัญของ AIA ประเทศไทยครับ AIA เนี่ยมีการมองไปข้างหน้านะครับ จะเห็นว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ย AIA นำมาใช้เป็นบริษัทแรกในเอเชียแปซิฟิก ยกตัวอย่างเช่น AIA Vitality เราประกาศเลยว่าภายในปี 2030 นะครับ ซึ่งเหลือเวลา 8 ปีเนี่ย เราจะทำให้คนทั่วโลกเนี่ย โดยเฉพาะคนในเอเชียแปซิฟิกเนี่ย 1,000 ล้านคนมีคุณภาพและชีวิตที่ดีขึ้น เราก็เลยเรียกโครงการนี้ว่า AIA 1 Billion นะครับ แล้วก็เมืองไทยเนี่ยเราก็เอาตรงนั้นเนี่ยมาตอบโจทย์ในการสร้างกิจกรรมที่เรากำลังจะจัดในเดือนธันวาคมนี้ก็คือ AIA 1 Billion Trail นะครับ เป็นการวิ่งเดินการกุศล ซึ่งระดมทุนเพื่อช่วยเหลือโครงการของสภากาชาดไทยนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยเราดำเนินธุรกิจมาแล้ว 84 ปี เราเป็นผู้นำตลาดนะครับในด้านของส่วนแบ่งทางการตลาดมาอย่างยาวนานนะครับกว่า 40 ปี เรามีพลังตัวแทนที่เข้มแข็ง 50,000 กว่าคน เรามีจำนวนลูกค้านะครับกว่า 5 ล้านครับ มีจำนวนกรมธรรม์ภายใต้การดูแลของเราเนี่ยเกือบ 8 ล้านฉบับ มีลูกค้าองค์กรนะครับกว่า 11,000 องค์กร แต่เราไม่ได้คิดถึงแค่ว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นที่ 1 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องปรับตัวให้ทันให้เร็วนะเรามองไปที่อนาคตแล้วเราไม่ได้ มีความสุขกับการเป็นที่ 1 ของเราในวันนี้ ในแง่ของผลิตภัณฑ์นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ครบวงจรนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราที่เพิ่งออกมายกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น MultiPay CI เนี่ยนะครับโรคร้ายเจอจ่ายหลายจบเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ผ่านไปแค่ประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยทะลุ 10,000 กรมธรรม์ไปแล้วนะครับก็ถือว่ารวดเร็วมาก แทบจะทุกผลิตภัณฑ์ที่ AIA ออกมาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับแล้วก็ขายได้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเครื่องการันตีความสำเร็จของพวกเรานะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาในธุรกิจประกันชีวิตนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะเดินเคียงข้างไปกับทุกท่านนะครับในการสร้างความสำเร็จ เรามีตัวอย่างมากมายนะของคนที่ประสบความสำเร็จใน AIA กับตัวแทน 50,000 กว่าท่านนะครับเรามีผู้บริหารหน่วยเนี่ยกว่า 5,000 ท่านที่ประสบความสำเร็จ เรามีจำนวน MDRT มากที่สุดในโลก เราเป็นแชมป์เนี่ย MDRT เป็นคุณวุฒิสากลที่ระดับสูงสุดในการการันตีความสำเร็จของพลังตัวแทน AIA Group ของเราเนี่ยเป็นแชมป์โลกติดต่อกันมา 8 สมัยแล้วนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยเรามีจำนวนของ MDRT มากถึง 2,551 ท่าน แล้วก็แนวโน้มในปีหน้าก็จะต้องดูแล้วเนี่ยก็คงจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่เพียงแค่นั้นครับ บริษัทเราเนี่ยมีระบบ ในการที่จะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ว่าถ้าคุณทำตามนะครับสิ่งที่บริษัทได้จัดเตรียมไว้ การประสบความสำเร็จไม่ยากเลยครับ ขอให้เราเนี่ยมีความตั้งใจมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับที่อยากจะประสบความสำเร็จ แล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเท พร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับเรา ผมมั่นใจเลยครับ ทุกคนประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน
We can run away. Castle in the sky.